สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเนื้อหาหนังสือดีๆ สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิด เป็นหนังสือที่ดีมากเลยครับ มันทำให้เราแบบมีมุมมอง มีแนวคิดที่กว้างออกไป ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันแนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านดูนะครับ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ต้องขอให้เครดิตผู้เขียนก่อนเลยนะครับ พระอาจารย์อธิบดีอธิปัญโญภิกขุนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือดีๆเล่มนี้นะครับผม ก็ต้องขออนุญาต เอาเนื้อหามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม เป็นวิทยาทานนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับผม หัวข้อวันนี้ก็คือ ทรัพย์สมบัติแบ่งผลัดกันชม ทุกชีวิตถูกความไม่แน่นอนครอบงำแล้ว แม้จะมีทรัพย์ยศตำแหน่งสักเพียงใด ก็ย่อมมีวันผันผวนปรวนเปรได้เสมอ หากว่าเราคิดจะอยู่กับโลกอย่างไม่มีทุกข์ เราต้องคิดเป็น คิดให้ถูกต้อง คิดจนให้เห็นกระจ่างแจ้งว่าทุกๆสิ่งมีความไม่แน่นอน อยู่อย่างนั้นเราต้องปรับให้เข้ากับโลก รู้เท่าทันโลก จึงจะไม่โดนเขี้ยวของโลก คือทรัพย์ยศข่มกัด หรือเมื่อทุกสิ่งต้องแปรเปลี่ยนไป ให้คิดถือเสียว่า ทรัพย์ยศ หรือสิ่งอื่นๆ ที่เรามีอยู่ เราเป็นอยู่ เมื่อก่อนหน้านี้มันเป็นของคนอื่นๆได้ หมุนเวียน เปลี่ยนมือผลัดกันครอบครอง มาหลายยุคหลายสมัยแล้ว คนที่เคยครอบครองอยู่ก่อนเรา ต่างคนก็ล้มละลายตายจากกันไปหมด คงทิ้งเหลือเอาไว้เพียงแต่ทรัพย์ที่เป็นของโลก จนทรัพย์ต่างๆเหล่านั้น ตกทอดมาอยู่ที่มือเรา แล้วอีกไม่นานเราก็ต้องทิ้งทรัพย์ และติดตามเขาเหล่านั้นไป ก็จบแล้วนะครับผมกับ อี พี นี้ สุดท้ายนี้ เพื่อนๆที่พี่ท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเข้ามาตอบคุยกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มีอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เปลี่ยนแก้ไขก็แนะนำบอกสอนได้นะครับ ผมก็จะเอามาพัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ